เป็นอายุ 27 แล้วนะครับ เรียนระดับปริญญาโทหลอกจังหวะ2ไม่สำเร็จครับ ยอดเหมือนกัน
โอ้โห
ยังอยู่
ยังไม่ตาย
ทันกันครับวอลเลย์บอลคู่นี้ไหลหลังคาริน่า
โอ้โหนี่นะครับ
นี่ก็เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในทางเคาน์เตอร์5 เท่ากันครับคาริน่าดูครับ ทางตรง ตกลงตรงหน้าสุภัตราไพโรจน์ลิเบโร
เสิร์ฟดีด้วยนะครับ
ให้มาหัวเสาได้ใส่พัชรพรเปลี่ยนไหมครับ บอลเร็วบล็อกได้อย่างอ้าวไปจับกัน
โอ้ ว่าดีบล็อกครับคาริน่าอีกแล้วครับอยู่ข้างหน้า
ว่าเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมได้บล็อกยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ
ก็แต่ละตำแหน่งจะมีเงินรางวัล
คนเดียวเลยครับ
มือตีบอลเร็วนะครับ บุรพาให้ไหลมาคาริน่า
โอ้โหน่ะตีไปหลังเลยนะครับ คาริน่าเคาน์เซอร์นี่ตีทางตีเล่นทางเลยครับตีไปทางเนี่ยครับ แม่มีฉลับด้วยนิด ฉลับบล็อกมาด้วยนะครับ
8-6 ครับ Technical Timeout ม.ศรีปทุม นำ8-6ครับรัตนบัณฑิต ปริดาเสิร์ฟ ล้นโดนเลยครับคาริน่า
โอ้โหคาริน่าแม่ช่วงแรกนี่เป็นคาริน่าเคาเซอร์นะครับตัวทำแต้มทั้งตบทั้งบล็อกครับล้นมาก็โดนเลยครับ
อาจจะเป็นแชมป์สมัย2ครับแต่ม.ศรีปทุมก็ ไหลมาตีโอ้โห ตีเหมือนแย็บเลยนะครับตี
มันอยู่ครับแต้มของคาริน่าเคาเซอร์ลูกไหลหลังครับนี่ตีทะแยงครับใส่มือเซตครับ นำมาครับ12-8ครับ
ธนบัณฑิตอนุพรเสิร์ฟ ต้องแก้ครับ คณิกา ตี ตั้งใจวิ่งไปตั้งให้พัชรพร ได้บุกแล้วแต่ว่าติดบล็อกศรีปทุม
ครับ จังหวะขึ้นแม่สี่มือครับ คาริน่าเคาเซอร์
ไหลมาคาริน่า ดวลกับ สุทัศตราครับ มน
อ้าวเปิดต้อง under ครับ
วนิดา
โอ้เอาละครับเน้นๆเลยปริญญามือเซตครับตีเองบุรพาวนิดาเอาละครับดีดครับบอลดีดมาปริญญา
เอ้า
สุทัศตาโอ้โหจับอยู่เลยนี่ครับคารีน่าเคาเซอร์แม่
คารีน่า สำคัญเลยนะครับบล็อก
ครับ
ได้คะแนนจากการบล็อกนะครับ
บล็อก
นำ2คะแนนนะครับม.รัตนบัณฑิต 18-16 บุรพาวิ่งไปตั้งให้บอล กันนิกาตี
ปริญญาต้อง under มาบอล3 free ball ของศรีปทุมมาแล้วครับเน้นๆบอลเร็วคารีน่าไม่เหลือครับ ที่ไปที่ไฟนะครับ
แม่ไฟสงสัยจะเปิดผิดนะครับ
ไฟเปิดผิดนะครับ
8-6 นะครับ โอ้สวยครับความเร็วของคาริน่าครอส
พัชรพรเซิร์ฟ เปิดได้ นี่ครับ ได้ตั้งบอลเหมือนจะล้นนะครับแต่ว่าครับเนี่ยครับตั้งตรงๆเลยครับ17-13ครับ นี้ไม่เหลือครับ
ตั้งให้ตีโอ้โห
โอ้โห
คารีน่า
คารีน่าเคราเซอร์ครับ อดีตทีมชาติครั้งที่1นะครับ ธุรกิจบัณฑิตนำ8-7ดูครับ จันทนาเซิร์ฟ บอลพัน ยอดนะครับพัชรพรมาแล้วครับ นี่ครับว่าคารีน่าคราวเซอร์
โอ้ สวยครับเซตไปข้างหน้าให้ตบตามน้ำ
นี่เห็นนะครับเห็นช่องว่างครับ ตีไม่แรงครับทางดีมาก
ไหลหลังให้สวยครับคารีน่า คารีน่าเคราเซอร์นะครับตอนนี้ยืนเป็นโค้ชไปเลยนะครับบัวขาว พอจะยืนข้างสนามได้หนึ่งคนนะครับตอนนี้บัวขาวลงไปยืนแล้วครับ เพราะคงจะสอน แพ้คงยากแล้วครับ กองเชียร์นั้นลุกขึ้นยืนลุ้นเอา under ต้องแก้แล้วครับฟรีบอลเอาแล้วครับเลือกให้ใคร คาริน่าอยู่ข้างหน้าด้วยไหลให้คาริน่าตีเรียบร้อยครับโอ้โห มีเซตที่4จนได้ครับโอ้โห นี่กองเชียร์ของบอลธุรกิจบัณฑิต ดูครับคาริน่าไหลหลังไปแล้วครับโอ้โหพอดี 27-25 นิชนันทวันเสิร์ฟครับ under ครับพัชรพรให้ รัศมีตี บอลเร็วอ้าวโอ้โหจะมีฮึดหรือเปล่าครับ หมอธุรกิจบัณฑิต ผู้เล่น ตัวต่อตัวกันแล้วนี่เป็นรองครับ ทางฝั่งของมอธุรกิจบัณฑิตยังเสิร์ฟครับนิชนันทวัน ให้ตีครับรัศมีรองได้ครับ โอ้โหต้องแก้ไขเป็นฟรีบอล ได้บุกนะครับ ไหลมาคาริน่าตีโอ้โห ต้นเซตนำอีกแล้วครับมอธุรกิจบัณฑิต